สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้ากันค่ะ ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน พร้อมกับภาพเหตุการณ์น้ำทะเลหนุนสูง ท่วมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และขอกำลังใจค่ะจากทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เมื่อเวลา สิบโมงเช้าของวันนี้นะคะ วันที่ แปด พฤศจิกายน เกิดเหตุน้ำทะเลหนุนสูงค่ะ ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงท้ายซอยพระราม แขวงช่องนนทรีเขตยานนาวา กรุงเทพ น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาทะลัก กระสอบทรายเข้าท่วมผิวการจราจรถนนพระรามสาม ขาออกทั้งสี่เลนเลยนะคะ และตอนนี้ก็ยังไม่สามารถประเมินสถานการณ์ได้ว่าจะคลี่คลายลงเมื่อไรค่ะ จึงขอให้ทุกคนนะคะที่จะสัญจรบนถนนพระรามสาม ทั้งขาเข้าและขาออก หลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ไปก่อนนะคะ และตอนนี้ค่ะเราก็มาฟังพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้ากันค่ะ ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่ค่ะ จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ จึงทำให้วันนี้ค่ะวันที่ แปด มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่ง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน อากาศก็จะเย็นลงกับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิก็จะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะคะ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้น จึงทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรเลยค่ะ และทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร จึงขอให้ประชาชนนะคะ บริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยค่ะ ส่วนประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคใต้ ควรระวังอันตรายค่ะจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ และประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายค่ะจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งด้วยนะ ส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และเรือเล็กบริเวณอ่าวไทย ควรงดออกจากฝั่งไว้ด้วยในระยะนี้ค่ะ จบพยากรณ์อากาศคลิปนี้นุ้ยไปก่อนนะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ